นักธุรกิจหนุ่มมอบมอเตอร์ไซค์ให้ลูกชายคนเล็กหลังจากนั้นไม่นานลูกชายคนเล็กของเขาประสบอุบัติเหตุจราจรที่น่ารังเกียจยิ่งกว่านั้นคือผู้ก่อเหตุยังหลบหนีไปได้ทั้งคู่ต้องทนทุกข์ทรมานสาหัสสาบานว่าจะแก้แค้นคนที่ทำให้ลูกเสียชีวิตจึงเป็นวันฌาปนกิจแม่ไม่อนุญาตให้ฝังศพเพียงแต่รอให้ลูกชายคนโตของฉันซึ่งรับโทษจำคุกมาถึงในที่สุดบินลูกชายคนโตก็ปรากฏตัวขึ้นแม่ค่อยๆโน้มตัวเข้ามาเพื่อบอกอะไรบางอย่างกับเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าทันทีฉากนี้ทำให้ผู้พิพากษาที่เฝ้าดูตกใจเขานึกถึงแมทกำลังตกอยู่ในอันตรายทันทีเพราะแมทสารภาพผิดแทนลูกชายถ้าเขาไม่สามารถช่วยชีวิตเขาได้เขาจะรู้สึกผิดเขาจึงรีบวิ่งกลับออฟฟิศไปเรียกคุกในนามของนายอำเภอขอให้พวกเขาเก็บแมทไว้ในห้องขังส่วนตัวฉันคิดว่านั่นจะช่วยชีวิตฉันได้โดยไม่คาดคิดเขายังคงถูกขังอยู่ในความมืดมิดของคุกคืนนั้นแมทถูกนำตัวออกจากห้องส่วนตัวของเขาโดยผู้คุมในเรือนจำหลังจากเดินไปได้สักพักก็เห็นบินรอเขาอยู่ในห้องในเวลานี้เขาไม่ทราบตัวตนของบุคคลนั้นวันรุ่งขึ้นร่างของแมทถูกนำออกจากคุกหลังจากการตรวจทางนิติเวชแมทเสียชีวิตอย่างอนาถมากศีรษะถูกตีอย่างรุนแรงหลายครั้งสมองแทบจะโป่งออกมาอย่างไรก็ตามเมื่อนิติเวชต้องการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของฆาตกรผู้คุมบอกว่าถ้าเรือนจำมีเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่จากนั้นเขาก็จะต้องลาออกจากงานด้วยภายใต้แรงกดดันผู้ตรวจสอบทางการแพทย์สามารถเปลี่ยนรายงานการเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุได้เท่านั้นบินจึงรอดพ้นจากการลงโทษตามกฎหมายไม่กี่วันต่อมาเขาก็ถูกปล่อยตัวตามที่คาดไว้เมื่อทราบข่าวนี้ผู้พิพากษาก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาทำได้ฉันไปกับคิมเพื่อเยี่ยมครอบครัวของแมทเมื่อเห็นแม่ของแมทเศร้าคิมมุ่งมั่นที่จะหาความยุติธรรมให้กับแมทและผู้พิพากษาก็เต็มไปด้วยการตำหนิตนเองขณะเดียวกันแซมจากแก๊งก็มีความผิดมากเช่นกันเพราะแมทตายไปช่วยแก๊งเขาจึงให้เงินแก่น้องชายของเขาแมทให้เขาซื้อของที่เขาชอบพวกเขายังสัญญาด้วยว่าพวกเขาจะดูแลครอบครัวทั้งหมดในอนาคตใครจะคิดว่าตอนที่น้องชายกำลังจำนำของที่ซื้อมาใหม่เขาก็กลับบ้าน ครอบครัวของแม่ทั้งหมดเสียชีวิตจากเหตุระเบิดครั้งนี้เหตุการณ์นี้เกิดจากมหาเศรษฐีน้องชายคนเล็กที่น่าสงสารกลายเป็นเด็กกำพร้าน้องอ้วนหัวหน้าแก๊งต้องรับเลี้ยงน้องชายยังจัดงานศพให้ครอบครัวของพวกเขาด้วยแต่สาวอ้วนก็ตระหนักได้ว่าถ้าเธอไม่ออกมาอธิบายความเข้าใจผิดกับแก๊งก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเธอจึงนำรุ่นน้องของเธอเข้าไปในดินแดนของศัตรูบอกเจ้านายว่าลูกชายของเขาเสียชีวิตเมื่อวันที่เก้าส่วนแมทเขาขโมยรถไปเมื่อวันที่สิบคนที่แทงลูกชายของคุณจนตายไม่ใช่เขาบางทีคุณควรตรวจสอบเจ้าของรถเก่าในตอนแรกผู้ประกอบการไม่เชื่อเพราะเจ้าของรถมือสองเป็นผู้ตัดสินแต่เพื่อให้รู้ชัดเจ้านายยังคงแอบเข้าไปในบ้านผู้พิพากษาแต่ไม่มีการค้นพบหลักฐานอย่างไรก็ตามเมื่อเขาไปเข้าห้องน้ำทันใดนั้นเขาก็เห็นยาสูดพ่นบนชั้นวางแบบเดียวกับที่เขาพบในที่เกิดเหตุเจ้านายรู้ทันทีว่าฆาตกรอยู่ที่นี่แต่เขาเข้าใจผิดว่าผู้พิพากษาคือคนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุและผู้พิพากษาก็ยังไม่รู้เขาคิดว่าการตายของแมทจะปิดทุกอย่างได้แต่จู่ๆก็มีคนส่งวิดีโอมาให้เขาเป็นฉากที่ลูกชายเทน้ำมันหลังจากเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่เก้าบุคคลนั้นขอให้เขาส่งเงิน สามแสน ดอลลาร์ไปยังสถานที่ที่ระบุถ้าไม่เช่นนั้นวิดีโอจะถูกส่งไปยังตำรวจเมื่อเขาดิ้นรนเพื่อช่วยลูกชายของเขาจากนั้นลูกชายก็ตกอยู่ในสถานการณ์สุดขั้วอีกครั้งเขายังคงออนไลน์เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กที่เสียชีวิตเพื่อให้เข้าใจเด็กมากขึ้นเขาเริ่มเข้าใกล้พี่สาวของเด็กชายด้วยซ้ำค่อยๆกลายเป็นเหมือนคู่รักมีเพียงพ่อที่น่าสงสารเท่านั้นที่พยายามเพื่อปกป้องลูกชายของเขาเขาถูกบังคับให้ไปธนาคารเพื่อถอนเงินแต่ธนาคารแจ้งว่าสามารถฝากเงินได้ตลอดเวลา แต่การถอนเงินต้องนัดหมายล่วงหน้าสองวัน ไม่มีทางอื่นเขาสามารถทำธุรกรรมได้เพียงมือเปล่าเท่านั้น บนรถเขาได้รับโทรศัพท์จากคิม เธอบอกว่าเธอได้ตรวจสอบแล้วว่าแมทเสียชีวิตด้วยน้ำมือของบิน ในเวลานี้ตำรวจกำลังเดินทางไปที่บ้านของนักธุรกิจเพื่อจับกุมบิน เมื่อได้ยินข่าวนี้ผู้พิพากษาก็รู้สึกกังวลมาก ตอนแรกเขาแค่อยากให้คิมช่วยแมทลดโทษลง เธอจริงจังกว่าตำรวจโดยไม่คาดคิดแต่ตอนนี้เขาไม่สามารถคิดมากได้ ปัญหาเร่งด่วนเท่านั้นที่สามารถแก้ไขได้ก่อน จากนั้นเขาใช้บัตรเครดิตในการฝากเงินค่าเรือยอชต์แล้วบอกว่าไม่จ่ายเต็มจำนวนเพราะกลัวจะไม่รักษาคำพูดตราบใดที่เขาไม่เผยแพร่วิดีโอ เขาสัญญาว่าจะชำระหนี้ให้ตรงเวลา คนแบล็กเมย์ก็ชอบเรือยอชต์ลำนี้เช่นกัน และเห็นด้วยกับผู้พิพากษา แต่ทันทีที่ทั้งสองออกไป ทันใดนั้นลูกน้องของเจ้านายก็ปรากฏตัวขึ้น และทำให้คนแบล็กเมย์หมดสติ จากนั้นพาพวกเขาทั้งสองไปที่โรงงานร้าง ผู้พิพากษาคิดว่านักธุรกิจรายนี้ค้นพบว่าลูกชายของเขาเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุ แต่ใครจะไปคิดว่าเจ้านายจะคิดว่าคนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุคือเขา ผู้พิพากษาต้องยอมรับผิด ทันใดนั้นหัวหน้าก็ยกปืนขึ้น อยากยิงเขาตายเพื่อล้างแค้นลูกชาย เมื่อความตายใกล้เข้ามาผู้พิพากษาก็จำเสียงเรียกของคิมได้ทันที เขารีบบอกเจ้านาย ตำรวจมาที่บ้านของเขาเพื่อจับกุมลูกชายของเขา หากไม่อยากเสียลูกชายทั้งสองคนไปพร้อมๆกัน ถ้าอย่างนั้นก็ยังมีประโยชน์สำหรับคุณที่จะรักษาฉันไว้ รอ คดีนี้ผมจัดการได้ ฉันรับประกันได้ว่าลูกชายของคุณจะได้รับการปล่อยตัว เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้านายก็ไม่มีทางเลือกนอกจากวางปืนลง ใบหน้าของเขาอึดอัดอย่างยิ่ง จากนั้นเขาก็ยิงคนข้างๆเพื่อระบายความโกรธ หลังจากนั้นผู้ประกอบการก็รีบโทรหาลูกชายของเขา เตือนอย่าให้กลับบ้าน แต่บินก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เมื่อเห็นว่าเป็นสายของพ่อเขาเขาก็ปิดโทรศัพท์ทันที เพราะเขาหาเงินได้หลายแสนจากการค้ายา ภูมิใจมากจนไม่รู้จักชื่อตัวเองอีกต่อไป ผลลัพธ์สามารถคาดเดาได้ โชคดีที่เจ้านายรักษาชีวิตของผู้พิพากษาไว้ได้ ตอนนี้เขาสามารถมีประสิทธิผลได้แล้ว มันเป็นวันพิจารณาคดีของบิน ทุกคนคิดว่าบินจะถูกตัดสินลงโทษ เพราะหลักฐานการทุบตีแม้จนตายนั้นชัดเจนมาก นอกจากนี้เขายังถูกจับกุมขณะขายยาอีกด้วย ในสถานการณ์เช่นนี้การต้องการช่วยเขากลับประโยคเป็นเรื่องยากมาก ผู้พิพากษาก็ตกอยู่ในความทรมานและความทุกข์ทรมานเช่นกัน แต่เพื่อช่วยลูกชายของเขาเขาจึงตัดสินใจเสี่ยง ดังนั้นในศาลเขาพยายามคิดหาวิธีต่างๆ อย่าเพิ่งไล่สมาชิกคณะลูกขุนที่น่ารังเกียจที่สุดออก แต่ยังจงใจเล่นเสียงสายเรียกเข้า เก้าร้อยสิบเอ็ด ด้วย เพื่อให้ได้ความเห็นอกเห็นใจจากคณะลูกขุน ให้พวกเขารู้สึกว่าการกระทำของบินมีเหตุผล เพียงแต่เขาไม่คาดคิดเท่านั้น อดัมลูกชายของเขาก็อยู่ในศาลด้วย บันทึกนี้ไม่เพียงแต่ทำร้ายแม่ของเหยื่อเท่านั้น แต่มันก็มีผลกระทบอย่างมากต่ออดัมเช่นกัน ภาพโศกนาฏกรรมของเด็กชายยังคงปรากฏให้เห็นชัดเจน ทำให้เขามีอาการหอบหืดกำเริบอีก แล้วรีบวิ่งออกไปสูดยา หลังจากนั้นเจ้านายก็เดินออกไปด้วย เพื่อปลอบโยนภรรยาผู้โศกเศร้าของเขา ไม่คาดคิดเลยตอนนี้ เสียงแปลกๆดึงดูดความสนใจของทั้งคู่ ผู้ประกอบการรายนี้ตระหนักว่าบุคคลที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่ใช่ผู้พิพากษา มันเป็นลูกชายของเขา เมื่อพวกเขากลับมา ผู้พิพากษาประกาศผลการพิจารณาของคณะลูกขุน ข้อหาทำร้ายร่างกายของบิน ไม่ได้รับการยอมรับ ครอบครัวของแก๊งก็มีความสุขมาก แต่ผู้พิพากษารู้สึกผิด ไม่กล้าแม้แต่จะสบตากับในตาที่มีความหมายของทนายโดยตรงด้วยซ้ำ แต่พวกเขาไม่ตระหนักถึงมัน ดวงตาของน้องชายของแมทเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ในขณะนี้เมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังได้หว่านลงในหัวใจของเขา เพราะศาลไม่สามารถนำความยุติธรรมมาสู่ครอบครัวของเขาได้ เขาจะใช้วิธีของเขาเองในการแก้ปัญหา เมื่อกลับถึงบ้านเขาก็ซื้อปืน เย็นวันนั้นนักธุรกิจรายนี้จัดงานปาร์ตี้กับครอบครัวที่โรงแรม และบอกลูกสาวให้เชิญอดัมมาร่วมด้วยโดยเฉพาะ อดัมโง่มาก ฉันก็มางานปาร์ตี้โดยไม่ลังเลใจ เมื่อผู้พิพากษาออกกำลังกายเสร็จก็กลับบ้าน เพิ่งถึงบ้านและได้รับโทรศัพท์จากเจ้านาย บอกฉันว่าลูกชายของฉันอยู่ในมือของเขา ขณะนี้เขามีอาการหายใจลำบาก บางทีเขาอาจจะนำยาสูดพ่นมาด้วย อาจจะไม่ อยากรู้ว่าฉันจะจัดการลูกชายของคุณอย่างไร มาถึงโรงแรมและดูด้วยตัวคุณเอง รอฉันด้วย ตอนนี้ผู้พิพากษารู้แล้ว เจ้านายค้นพบว่าฆาตกรคือดำ เขาตื่นตระหนกทันที รีบไปที่โรงแรม แต่เมื่อไปถึงประตูก็ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหยุดไว้ บอกว่าด้านในถูกแขกปกคลุมไปหมด เขาทำได้เพียงตะโกนเสียงดังจากภายนอกเท่านั้น แต่เด็กผู้ชายมุ่งความสนใจไปที่ความรักเท่านั้น ไม่มีร่องรอยของพ่ออย่างแน่นอน ในเวลานี้เด็กอ้วนก็ถือปืนมาที่ประตูโรงแรมด้วย ขณะที่ผู้พิพากษาและองครักษ์ทะเลาะกัน เขาแอบเข้าไปข้างใน ค้นหาบินในฝูงชนอย่างรวดเร็ว ศัตรูอยู่ต่อหน้าต่อตาคุณ เขาค่อยๆยกปืนขึ้น เล็งไปที่บินอย่างแม่นยำ เหนี่ยวไกโดยไม่ลังเล แต่ฉันไม่ได้คาดหวังสิ่งนั้น บินรีบหลบไป กระสุนโดนอดัมอีกครั้งที่ด้านหลัง ผู้พิพากษารีบเข้ามากอดลูกไว้แน่นร้องไห้โดยไม่มีเสียง สำหรับลูกชายเขาคำนวณทุกขั้นตอน ในที่สุดสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น บางทีทุกอย่างอาจเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า